いっぱい湧いてきたぜ。湧いてきたぜ。熊のヒーロー剣山。
สวัสดีครับพบกับ TOYSMON ในเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts นะครับที่เป็นกระแสร้อนแรงกันมากๆนะฮะในตอนนี้นั่นก็คือ S.H.Figuarts Kamen Rider Revice and Vice Rex Genome นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นร่างหลักนะฮะของ Kamen Rider ในซีรีส์นี้นั่นก็คือ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับแน่นอนว่ามาใหม่ๆกระแสเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับราคาก็น่าจะอัพตามไปด้วยนั่นเองนะครับและพิเศษที่สุดก็คือมาเป็นแพ็คคู่ด้วยนะครับ จะเรียกว่าแพ็คคู่ไม่ได้สิ เรียกว่ามาเป็นคู่นะครับ เพราะว่าแพ็คคู่จะมีการวางขายอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมนะ เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ มา และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดของกล่องทั้ง 2 กล่องนะครับ ส่วนตัว Kamen Rider Revice เนี่ยก็จะมีตัวเพียวๆ แล้วก็มือมาให้เปลี่ยนอีก 4 คู่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Vice เนี่ยจะมีเมกาโลดอนนะครับ Vice Stamp นะครับ แล้วก็ Oin Buster 50 2 โหมดนะครับ ก็คือ Buster Mode แล้วก็ Axe Mode นั่นเองนะครับ แล้วก็มือมาให้เปลี่ยนอีก 4 คู่นั่นเองนะครับ ส่วนคู่มือในกล่องนี้เนี่ยที่ยังไม่ปิดกล่องเพราะว่าเขาแยกมาใส่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะสังเกตได้ว่าจะมีมือนะฮะแล้วก็ด้านในอีกนะครับ ถ้าเกิดใครที่เก็บกล่องเนี่ยก็ไม่ต้องไปแกะก็ได้มั้งเนาะนี่ฮะคู่มือของเขาได้ว่าประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะฮะมาแบบเป็นรูปแบบนี้เลยนะสำหรับผมขออนุญาตไม่แกะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดทั้ง2ตัวนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันเลยฮะมา โอเคฮะหลังจากที่แกะกล่องแล้วก็พลาสติกออกมาแล้วนะครับบอกเลยว่า Kamen Rider Revice มีความที่เท่มากๆนะฮะด้วยการที่แบบเขาใช้สีเมทัลลิกลงไปที่บริเวณหัวนะฮะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ย มันเป็นกึ่งฟ้านะฮะฟ้าเขียวอ่ะมันออกเขียวๆนิดนึงนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ detail ไล่มาดีมากๆนะครับรวมถึงสีชมพูของเขาด้วยมันทำออกมาได้เข้ากันดีมากๆนะฮะรวมถึง Driver นะครับเรียกได้ว่าไม่มีที่ติกันเลยดีกว่านะฮะตัวนี้เป็นการทำไรเดอร์ยุคเรวะที่ ไม่ต้องหาอะไรมาเสริมแล้วฮะคือแบบว่ามัน detail มันโอเคทุกอย่างแล้วนะฮะเนี่ยมือมีการเก็บ นี่ฮะสีเดียวกันด้วยดูรอบๆกันเลยดีกว่านะครับนี่ฮะด้านหน้าของเขาเนาะด้านข้าง สีสวยอะนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขาก็ยังเก็บ detail และสีมาได้โอเคมากๆเลยนะครับ รวมถึง สายเส้นเข็มขัดของเขานะครับ รวมถึง White Stamp Holder นะครับ รู้สึกว่าจะสามารถใส่กับ White Stamp อันอื่นได้ด้วยนะครับเหน็บด้านข้างได้อีก นะ detail ลวดลายโอเคมากๆเลยนะฮะ มีการตัดเส้นที่บริเวณปากของเขานะครับ เป็นสี ออกฟ้าๆนิดหนึ่งฟ้าเขียวนะ ก็คือสีเดียวกันกับ นี่ฮะตรงหน้าอกของเขาเลยนะครับ แล้วก็สีม่วง ที่ เป็นชุดของเขาเนาะด้านในนะครับ รอยยับของคอ เก็บมาได้โอเคมากๆนะครับ ในสิ่งที่ชอบมากในตัว Kamen Rider Revice นะครับ ก็คือตรงตาของเขาเนี่ยมันจะใหญ่มากๆนะฮะ แล้วก็จะมี texture ตาของเขาเนี่ยมันเป็นแบบรังผึ้งนะฮะเยอะแยะมากมายและ detail เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะฮะ ตรงด้านบนของตาอีกทีเนี่ยก็จะเป็น part ใสสีม่วง อยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งมันจะเป็นรังผึ้งเหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้านเลยเนาะ ดีอะนะครับ สวยงามมากๆนะฮะ detail เก็บรายละเอียดมาโอเคมากๆ แล้วก็สีค่อนข้างจะตรงในซีรีส์นะฮะอันนี้ แล้วก็รอยยับของเสื้อนะฮะตรงบริเวณแขนศอกนะครับ ตรงเอวด้วยนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ได้มีซิปเนาะตัวนี้ แต่ว่ารอยย่นรอยยับเก็บมาได้โอเคมากๆเลยนะครับ นี่เท้าของเขานะครับ ดีอะ แล้วก็บริเวณหลังเท้าของเขา มันก็จะมีเลข 5 นะฮะ เป็นรูปเลข 5 อยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ 50 ปีนะครับ แล้วก็ detail ของ Revice Driver นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Rex เนาะ ตรง เข็มขัดของเขานะครับ แล้วก็ White Stamp ด้านนี้ก็จะมีรูป Rex อยู่ด้วยนะครับ เป็นตาปั๊มของเขานั่นเอง เรียกได้ว่าเก็บ detail มาอย่างละเอียดมากๆเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเสริมอะไรแล้ว นะครับมาดูในส่วนของ Kamen Rider Vice กันบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่ามันเป็นร่าง Rex Genome นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีธีมไดโนเสาร์ในชุดนี้นะครับ นี่ฮะ หน้าของ Vice นะครับ ก็จะเป็นหน้า Vice นั่นแหละ แล้วก็มี detail ของร่าง Rex อยู่นะฮะ ก็คือใส่ชุดของ Rex นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ตรงผ้าพันคอนะครับ จะเป็นยางนะฮะ นี่ ดัดได้นะฮะ หมุนได้เป็น ball joint ตรงนี้ด้วยนะครับ เล็กๆ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนชุดตัดเย็บนะครับ ตามสไตล์ของซีรีส์อยู่แล้วนะฮะ ส่วน White Star ของเขาก็จะเป็นรังผึ้งเหมือนกัน แต่ว่าลงด้วยสีฟ้านั่นเองนะครับ ตรงหน้าอกจะเป็น Rex Genome นะครับ ตรงนี้ครอบด้วยสีม่วงนะครับ แล้วก็ตรงเส้นของ Vice ก็จะมีสีแทรกไปด้วยนะฮะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแทรกบริเวณตัวนะครับ เรามาดูรอบๆกันเลยดีกว่านะ นี่ฮะด้านหน้านะครับ ด้านข้างของเขาก็จะมีเกราะที่เอาไว้สำหรับการรวมร่างนะฮะ แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึง ถ้า Figuarts ทำแบบรวมร่างได้คงจะเล่นสนุกน่าดูนะฮะ ด้านหลังของเขานะครับ จะมีหางด้วย นะฮะ หางก็จะเป็น ball joint นะครับ ส่วนหางเนี่ยมันก็เป็นยางนิ่มๆเหมือนกันนะครับ ก็คือเวลาเปิดกล่องออกมาเนี่ยอบนานๆในเหนียวนะฮะ พูดเลยนะฮะตรงนี้ ในส่วนแขนของเขานะครับ ก็จะเป็นเหมือนใส่ปลอกแขนนิ่มๆนะฮะ แต่ว่าจริงๆมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าก็จะมี detail รอยเย็บขาด้วย สนับเข่าไปถึงขานะครับก็จะมีรอยเย็บมาด้วยนะครับ เท่มากๆตัวนี้ในส่วนของ driver เนี่ยก็จะเป็นโล้นๆเลยนะครับแล้วก็มีแซมสีชมพูเข้ามาแล้วก็มี White Stamp Holder ด้วยนะครับในส่วนของ Vice นะครับส่วนเรื่องชุดก็จะมีรอยยับอีกเช่นกันนะครับนี่ฮะ รอยยับด้านขาด้านหลังของขานะครับตรงก้น นะก็จะเป็นเหมือนคนใส่ชุดนั่นเองนะ เหมือนสูท actor เลยนะครับ detail โอเคอะชอบมากฮะ Vice ในส่วนของหลังเท้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นเลข0สำหรับตัวของ Vice นะครับในกล่องของ Vice นะครับสิ่งที่มาด้วยนั่นก็คือ Oin Buster 50 นะครับในทั้ง 2 โหมดนะครับนั่นก็คือโหมด X แล้วก็โหมดกันนั่นเองนะครับ Buster นะฮะซึ่งโหมด X เนี่ยตอนแรกก็งงว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะแทบจะ detail ไม่ต่างกันเลยนะแต่ว่าพอมาดูลึกๆแล้วเนี่ยตรงปลายสันของขวานนะฮะมันจะ ใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะอันนี้มันจะโหมด X นะมันจะใหญ่กว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Buster นะครับไม่ฮะมันจะเล็กกว่านะฮะที่เหลือเหมือนกันแล้วนะครับในส่วนของ Stamp ก็จะเป็นสีขาวโพลนแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเขาจะเป็นรูป Vice เนาะปีศาจนั่นเองอีกด้านหนึ่งปึ๊บก็จะเป็นล้นๆแบบนี้เนาะ ลงสีออกมาได้สวยมากๆนะฮะสีเหมือนเกราะของตัว Revice เลยนะครับ detail เก็บมาครบอ่ะดีมากๆนะสำหรับกล่อง Rider ตัวใหม่นะครับอีกหนึ่งอย่างนะฮะนั่นก็คือ White Stamp Megalodon นั่นเองนะครับซึ่งเป็นร่างของ Decade มันเล็กมากๆเลยอะนะฮะไม่โฟกัสด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ซื้อ Kamen Rider Vice เนี่ยก็จะไม่ได้ตัวนี้เนาะ detail เก็บมาโอเคครับด้านหลังเป็นสีขาวด้านหน้าเป็นสีมาเจนต้าแล้วก็ตรง White Stamp ก็จะเป็นรูปฉลามเนาะ นะฮะเพราะว่าร่าง Decade เนี่ยจะเป็น ฉลามเนาะก็ประมาณนี้ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับตัว Vice นะครับต่อไปนะฮะเราจะมาดูจุดขยับทั้ง2ตัวนะฮะว่ามันเป็นไงกันบ้างนะครับเอาละฮะเรามาดูจุดขยับของ Revice กันดีกว่านะครับมาตรฐานสูงขึ้นแล้วจุดขยับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากส่วนหัวของเขานะครับแน่นอนว่าหมุนได้รอบทิศอยู่แล้วฮะเพราะว่ากรอบของเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะหัวตรงคอแน่นมากเลยไม่ได้บิดตามด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนคอก็สามารถหมุนได้นะฮะไปตามเขาได้เลยนะฮะปุ๊บนะครับแล้วก็การเอี้ยวคอปุ๊บ นะฮะทำได้โอเคมากๆนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บนะครับมาในส่วนของ body แน่นอนว่าเอวปิดได้อยู่แล้วนะครับปึ๊บซ้ายขวาเนาะแล้วก็นี่ฮะ ตรง นี้ด้วยนะครับ หมุนได้อีก นะก็เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็มาดูตรงแขนบ้างนะครับแน่นอนว่าเกาะไหล่เนี่ย มันอาจจะเป็นอุปสรรคนะฮะแต่ว่าก็เลื่อนออกมาได้นิดหนึ่ง นะครับประมาณนี้แล้วก็ดึงแขนได้อีกหนึ่ง step นะครับปึ๊บนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็กางแขน โอ้โหมันกางได้น้อยเนาะ ปึ๊บมาสุดๆละ ประมาณนี้นะครับการกางแขนประมาณนี้ ได้น้อยนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะทำตรงเกาะไหล่ครับให้มันขยับได้มานิดเดียวนะฮะนี่คือดึงสุดๆแล้วได้แค่นี้เลยนะครับแล้วก็บวกกับการยกแขน มันได้แค่นิดเดียวเองอะนะฮะ ฮึบดึงมา ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเราก็แบบบิดเล่นอะไรไปได้นะฮะปกติอยู่แล้วเนาะ เนี่ยฮะมันทำมาคล้ายๆกับ 2.0 อะแต่ว่ามันไม่ได้เลื่อนเกาะมาถึงแบบนี้มันไม่ถึงนะฮะมันได้แค่นี้เองจริงๆนะอันนี้คือ พยายามจะดึงอยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ไบเซปหมุนได้ปกตินะครับ ตรงแขนปึ๊บ ประมาณนี้ นะ ก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็มือหมุนได้ปกติเนาะเป็น ball joint นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้มาในส่วนของ driver บ้างดีกว่านะครับแน่นอนว่าตรง white stamp สามารถถอดออกได้นะครับนี่ฮะแล้วเราก็จะเห็น detail เลข5อยู่ตรงนี้ นะแน่นอนว่ามันก็โยกได้ด้วยเช่นกันนะครับปึ๊บนี่ฮะ เก็บ detail driver มาดีมากๆนะฮะในส่วนของตรงนี้ก็บิดได้นะครับปึ๊บแบบนี้เลย นะฮะโอเคนะฮะตรงนี้ driver คือชอบมากนี่ฮะ แล้วก็บิดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนในหนังเลยแต่ว่า white stamp ก็แน่นอยู่นะถือว่าแน่นนะฮะถ้าเทียบกับ double 2.0 นะครับ holder ตรงนี้ฮะก็จริงๆมันสามารถเสียบได้นะปึ๊บ นี่ นะฮะ โอเคเลยนะครับสามารถเล่นถ้าเกิดในอนาคตมีตัวอื่นมาเนี่ยก็เหน็บไว้ข้างๆของตัว Revice ได้เลยนะครับแน่นอนว่าถ้าขามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถดึงได้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะเพื่อจะเลี่ยงในการที่แบบตรงเนี้ยไปขูดนั่นเองนะครับฮึบนี่ฮะดังนั้นในการกางขาสบายเลย นะฮะ นี่ โอเคเลยนะฮะ ปึ๊บ เวลาเล่น action ก็โอเคนะฮะแล้วก็เตะฮะการเตะนี่ฮะ เยอะเลยสูงมากเหมือนเดิมแล้วก็งอเข่านะครับเยอะอยู่แล้วนะฮะ ปึ๊บเตะหลังเตะหลังประมาณนี้ นะครับตรงเท้าก็บิดได้นะฮะปกติเลยนะครับหมุนได้ด้วยแล้วก็ปลายเท้าขยับได้ครับ จุดขยับถือว่าโอเคแต่แอบติดนิดนึงคือการกางแขนเนี่ยมันค่อนข้างจะกางได้น้อยเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันทำมาแบบมันไม่ได้แบบกางได้สุดๆนะครับสำหรับตัวของ Kamen Rider Revice ต่อไปเรามาดูตัว Vice กันดีกว่านะครับ ในตัวของ Kamen Rider Vice เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาขยับได้เยอะกว่า Revice นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ลองเช็คแขนดูแล้วมันโอเคมากๆนะฮะแต่ว่าเรามาเริ่มกันที่ส่วนหัวก่อนส่วนหัวขยับได้ปกตินะฮะรอบทิศเลยนะครับ เอี้ยวคอได้ปกตินะฮะเพราะว่าตรงผ้าพันคอเนี่ยเป็นยางสามารถแบบนี้ฮะ เอียงได้สบายๆเลยนะครับแล้วเขาทำพื้นที่กว้างมากๆตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ body นี่ฮะเฮ้ย ผมว่าตัว ไว้เนี่ยมัน smooth กว่านะฮะนุ่มเลยฮะการขยับเนี่ยฮะสังเกตดูมันจะไม่ค่อยมีเสียงเลยนะ เฮ้ยดีกว่าว่ะ นี่ฮะการก้ม เมื่อกี้ลืมให้ Revice ก้มให้ดูนะฮะมันก็ประมาณนี้การก้ม นะครับ นี่ถ้าเทียบกัน Vice ขยับได้เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ นะฮะแล้วก็การเงยปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห คนละเรื่อง นะฮะ การขยับของตัวไว้มันดีมากเลยอะนะฮะในส่วนของ body ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็มาในส่วนของแขนบ้างนะครับมันก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่าไว้อะมันขยับได้เยอะกว่านี่ฮะ เนี่ย แล้วก็กางแขนนี่90เลยด้วย นะฮะ เจ๋งเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะการพับแขนนะครับมือปกติเหมือนเดิม นะฮะการแกว่งแขนเอ้ยมันขยับดีกว่านะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกฮะหมุนได้บิดได้แล้วแต่เลยฮะว่าจะตัดเป็นลายหางด้วยเนาะ หางด้วยหางด้วยนะครับสะบัดได้ อยากเป็นอะไรก็ได้นะฮะตรงนี้แล้วก็มาในส่วนของขาเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าตรงขาเนี่ยมันแบบเนี่ยฮะมันสีแบบนี้ด้วยแล้วก็มันไม่ได้สูงเนี่ยฮะตรงเลไว้มันสูงกว่า นะฮะมันก็ต้องมีการเอาขาลงเพื่อจะไม่ให้สีเสียดสีเนาะแต่ไว้เนี่ยปึ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยเล่นแบบ มันๆอ่ะแล้วก็ยื่นขาลงนี่อีก เอาละฮะ โอ้โห สุดๆไปเลยนะฮะการกางขาของเขา นะครับเหมือนกันละที่เหลือหมุนได้ นะฮะหมุนได้ปกติ ตัว Revice ก็หมุนได้เหมือนกันแล้วก็นี่ฮะ โอ้โห สุดๆอ่ะมันเลยฮะการขยับของตัว Vice นี่ฮะปลายเท้า จุดขยับเขาเยี่ยมกว่า นะฮะก็สมควรแล้วนะครับที่ Kamen Rider Vice จะมีราคาที่สูงกว่านิดนึงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องซื้อคู่กันอยู่ดีเนาะประมาณนี้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ Kamen Rider Revice and Vice Rex Genome นะครับจากซีรีส์ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ Figuarts เลยนะครับที่ลง detail รายละเอียดมาได้ดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าข้อติดขัดมีอยู่นิดเดียวนะฮะนั่นก็คือ Kamen Rider Revice เนี่ยจุดขยับแขนมันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยเนาะเพราะว่าในหนังเนี่ยเขา action ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะฮะแต่ว่าพอมาเป็น Figuarts ตรงแขนมันก็น่าจะยกได้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะฮะตรง เกาะไหล่เขาเนี่ยมันขยับได้ไม่เต็มที่นะฮะแต่ที่เหลือถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะทั้งการลงสี detail โดยเฉพาะ Vice เนี่ยชอบมากๆฮะจุดขยับสะใจเอามากๆเลยนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครชอบซีรีส์นี้เนี่ยมันก็ต้องจัดไปเป็นแบบแพ็คคู่เลยนะฮะหรือว่าซื้อแบบ2กล่องแยกแบบนี้ก็ได้เนาะแพ็คคู่อาจจะมาทีหลังนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะไปในทางชอบเอามากๆเลยนะครับแล้วก็ทั้งซีรีส์เนี่ยมีความเดือดมากๆเลยนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Kamen Rider Revice and Vice เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับ สำหรับ Kamen Rider Revice เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
いっぱい湧いてきたぜ。
湧いてきたぜ。
熊のヒーロー剣山。あれ行ってみるか相棒。
Toymon.